สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับน้องปาล์มอีกเช่นเคย ปะ น้องปาล์มสิพาไปเบิ่งเฮือนว่าฮอดไสแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปกันเลย นี่ มุงหลังคาแล้ว อุ๊ย เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
แดด
เป็นลมแล้ว
ห่มแล้วเดี๋ยวนี้ ถ่ายข้างหน้า
ป้า
ของแก่ว่า
เดี๋ยว
ครับพี่ทิว
ป้าด วิวคืองามแท้วะ
ฮะ
วิวคืองามแท้
ว้าย งามคือคนเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
มุงได้แล้วทางหนึ่ง อันนี้เจ้ามาส่ง น้องปาล์มก็ลืมถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า ร้านเฮา โอ้ โทรมาหยัง มีตังค์ สกปรก ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย สกปรก มานี่ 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 มาตรวจงานสิ มา มา ย่าก็ไปเลี้ยงงัว ยังบ่กลับอยู่จ้ะ นี่ แหน่อย่ากัดอย่ากัด <laughs> มาเนี่ย ตรงนี้สวย อุ้ย ต่อไปเฮ็ดตรงไหนพ่อ
นี่มุ้งตัวยาวแล้วมุ้งแล้วเบิ่นละมือ
ปะ
ถึงมันแผ่นยาวมันขึ้นก็ได้ ต้องสองคนสี่คน ตัวทุ่มสันมันแล้วแล้ว
<coughs> มื้ออื่นก็สิได้มองตรงนี้ มื้ออื่นน้องปาล์มก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ อึ๊บ เฮ้ยอุ๊ย นี่ สวยเลยวิว <coughs> น้องปาล์มก็ยังบ่ได้นึ่งข้าวเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่ง มาเข้าเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวอีกจัก5 โมงกว่าๆน้องปาล์มก็สิไปนึ่งข้าวล้างถ้วย จ้ะ สวนหลังบ้าน เอ้า มะม่วงเหี่ย โอ้นี่ไงทุกคน ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ผักขา สวนหลังบ้านก็เป็นสวนหลังบ้านเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> เอ้ย อุ้ย บักม่วงไปไสหมด อันนี้ก็อ้อย ก็บ่หลายดอกจ้า ไปไป น้องปาล์มกะจักสิถ่ายหยังให้ แม่แม่พ่อพ่อเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็ ถ่ายไปพอได้ส่งให้อาแคทจ้า พอน้องปาล์มเฮ็ดเวียกเสร็จน้องปาล์มก็ลงมาซอยคุณย่าเพิ่น มัดงัวเนาะจ้าเนาะ
สวัสดีจ้า พอดีย่าเอางัวเอาควายเข้าคอกพอดีน้องปามาฮับพอดีก็สิขึ้นเมือแหละค่ะ เมือก็สิไปอัดคลิปเบิ่งว่าพ่อมันนะเพิ่นเฮ็ด ได้ซ้ำใดมื้อนี้เพราะว่าย่าไปเลี้ยงงัวหมดมื้อ ปูบ่ได้ไปนำมื้อนี้ย่าไปคนเดียว ปูซอยยืนอัน ไม่ซอยมะนะโอ้ซอยอันพ่อมะนะเพราะว่าสร้างผู้หนึงเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นไปรับลูกเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นอัน หลานขี่มอเตอร์ไซค์รถลง อยู่อัน แต่ละ ย่าก็ลืมซื้อเลยเด้อ วาลิตเออค่ะอยู่วาลิตอยู่โรงพยาบาลวาลิตค่ะ มอเตอร์ไซค์พาลงยังบ่ทันได้มาอยู่ ปูก็เลยได้ยื่นไม้ซอยอันพอมันนะ ตอนที่นี่ย่าก็สิขึ้นเมื่อแล้วไปแจ้งเอาหยังน้องปาล์มไว้นี่แล้วก็ต้องสิได้มาเอารถไปแจ้งเอาอันนี้ก่อน
แม่ปิดคลิปนะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อพอได้ มีคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งสวัสดีค่ะ